สหรัฐอเมริกาจะมีการต่อรองในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วย เรื่องของความมั่นคงเนี่ยจะกลายมาเป็นหนึ่งในเรื่องของที่จะถูกนำมา พูดคุยบนโต๊ะเจรจาด้วย แล้วคิดว่าถ้ามันจะมีไพ่อื่นไพ่ไหนที่ยังเหลืออยู่ที่จะใช้ในการต่อรองเนี่ยก็มันก็คงจะต้องออกไปจากวงของเรื่องของการค้าซึ่งตอนนี้เราคิดว่าน่าจะจนด้วยแต้มไปหมดทุกทางแล้ว โดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการประกาศว่าจะเพิ่มภาษีอีก 10% นะคะณตอนนี้เนี่ยก็โดนไปแล้ว 36 ถ้าโดนเรื่อง BRICS อีกก็จะ top up เป็น 46% เนี่ยถ้าเป็นจริงก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆ
การเตรียมรับแรงกระแทกของเราในฝั่งของการเงินการคลังนะคะ คุณไหมมองว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ งบประมาณควรต้องมีการปรับต้องเปลี่ยนอย่างไรหรือเปล่านะคะ เราจะเจอทั้งภาษีที่ถูกชาร์จเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าถูกบีบให้เปิดตลาดสินค้าจะ 90% ก็ตามนะคะ มันก็จะมีต้นทุนทางเศรษฐกิจ ต้นทุนของความเดือดร้อนของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมตามมาด้วยเหมือนกันนะคะ ตามมาอย่างนี้เนี่ยจัดทำงบประมาณอย่างไรคะที่จะรองรับ ข้อเสนอที่ไทยเคยเสนอไปนะคะ ถ้าช่วยฝั่งของทีม Thailand คิดนะคะ คุณไหมมองว่าตรงนั้นเนี่ยมันยังมีความจำเป็นจะต้องทำหรือเปล่า หรือว่ามันเพียงพอไหมต้องเพิ่มอะไร ซื้อเครื่องบิน ซื้อพลังงานไปลงทุนในบ้านเขานะคะ แล้วก็มีหลายเงื่อนไขที่เราก็เสนอไปเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นมันมีปัญหาอะไรคะ
เรียนคิดว่าก็ อย่างที่ทราบกันค่ะว่าข้อเสนอของประเทศไทยเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีปัจจัยไหนที่มันเป็นปัจจัยที่มันเป็น wow factor ที่จะทำให้ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยพึงพอใจได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะไม่พอใจเลยนะคะอย่างเช่นที่ชัดเจนมากๆก็คือการจัดการกับปัญหา การเกินดุลการค้านะคะที่ทางประเทศไทยเนี่ยวางแผนยาวมากประมาณ10 ปีใช่ไหมคะเพื่อที่จะบอกว่าจะลดการเกินดุลให้ได้ให้กลับมาเป็นสมดุลในอีก10 ปีข้างหน้านะพอกลับมาเนี่ยก็ต้องรื้อใหม่แล้วก็บอกว่าจะต้องลดให้ได้ภายใน 7-8 ปีนะคะแล้วก็ลดให้ได้ 70% ภายใน 5 ปีอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่าถ้าเราดูอย่างอินโดนีเซียนี่อินโดนีเซียบอกว่าจะเพิ่มการนำเข้าให้ได้เป็น2 เท่าของที่เกินดุลสหรัฐเป็นต้นขนาดอินโดนีเซียเสนอแบบนั้นเนี่ยก็ยังโดนภาษีที่ 32% เลยดังนั้นเนี่ยมันก็ตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นเกมเดาใจกันแล้วนะคะว่าต้องแก้ไขข้อเสนอในรูปแบบไหนถึงจะถูกใจมากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็มี เรื่องที่ เริ่มมีการเปิดเผยกันนะเมื่อกี้ดูโพสต์ของ คุณหนุ่มเมืองจันทร์นะคะที่ก็จะมีพูดถึงเรื่องของว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการต่อรองในเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการค้าแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เองเนี่ยก็มีการนำเรื่องนี้ขึ้นอยู่บนโต๊ะเจรจาเช่นเดียวกันก็คือ ทางอเมริกาเนี่ยจะต้องสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านความมั่นคงแล้วก็กลาโหมให้กับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้มาโดยตลอดนะคะทางเกาหลีใต้เองก็มีข้อเสนอที่จะ ปรับลด ความช่วยเหลือจากทางสหรัฐอเมริกาลงเพื่อแบ่งเบาภาระได้ในเมื่อประเทศสามารถที่จะ เดินหน้าปกป้องอธิปไตยของตัวเองได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ไม่น่าแปลกใจถ้าเรื่องของความมั่นคงเนี่ยจะกลายมาเป็นอยู่หนึ่งในเรื่องของที่จะถูกนำมา พูดคุยบนโต๊ะเจรจาด้วยเช่นกันค่ะ
ดังนั้นคือเราก็ควรที่จะใส่เรื่องของความมั่นคงเรื่องของ ระหว่างประเทศเนี่ยเข้าไป ในโต๊ะเจรจาด้วยหรือเปล่าคะคุณไหมคะหรือว่าเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้คุยกันในดีลแต่ว่ามีอยู่ นอกโต๊ะการเจรจา
ก็มันก็เป็น ข้อเท็จจริงที่ดิฉันเองก็อาจจะยืนยันไม่ได้นะคะว่ามันมีการพูดคุยกันจริงหรือไม่แต่ว่า มันน่าจะเป็นนี่แหละค่ะก็คล้ายๆกับเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของการที่เราจะรักษาสมดุลระหว่างประเทศมหาอำนาจได้อย่างไรซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะแต่ไปในเรื่องของความมั่นคงด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ว่า มันก็คงจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้องหาสมดุลได้อย่างดีเป็นอย่างดีว่าจะทำยังไงถึงจะอยู่ใน จุดตรงกลางที่ไม่ได้เอ็นเอียงไปที่ด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไปค่ะก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นเรื่องที่ ท้าทายนะคะรัฐบาลไทยแล้วก็ทีมไทยแลนด์เป็นอย่างยิ่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็คิดว่าถ้ามันจะมีไพ่อื่นไพ่ไหนที่ยังเหลืออยู่ที่จะใช้ในการต่อรองเนี่ยก็มันก็คงจะต้องออกไปจากวงของเรื่องของการค้าซึ่งตอนนี้เราคิดว่าน่า จะจนด้วยแต้มไปหมดทุกทางแล้วไม่ว่าจะเป็นการที่จะเปิดตลาดสินค้าเราคงเปิดตลาดไปได้ไม่มากกว่านี้แล้วนะคะการลดการเกินดุลเนี่ยเราก็ทั้งนำเข้าแล้วก็ต้องลดการส่งออกไปด้วยเนี่ยเราก็คงจะลดสุดๆมาอย่างที่คุณวิชัยพยายามที่จะลดช่วงเวลาลงมาด้วยแล้วนะคะเรื่องของการลงทุนนะคะก็ต้องบอกว่า ถ้าจะมีโครงการใหญ่ใหม่ๆอีกเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่านี้นะคะณวันนี้เนี่ยเราก็ได้ไปเซ็น MOU แล้วโดยปตท.
ไปเซ็นกับทางมลรัฐ阿拉สกาไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เรื่องของการสั่งซื้อเครื่องบินเพิ่มเนี่ยในชั้นเท่าที่เช็คเนี่ยการบินไทยเองก็ เซ็นสัญญา เซ็น MOU อะไรกันไปหมดแล้วในเรื่องของการสั่งซื้อเครื่องบินโบอิ้งไม่น่าจะซื้ออะไรได้เพิ่มในระยะเวลาใกล้แล้วนะคะถึงซื้อตอนนี้เนี่ยกว่าจะส่งมอบเนี่ยก็ต้องเป็นอีกประมาณ5 ปีข้างหน้านะคะซึ่งก็คงจะไม่ได้ช่วยลดการเกินดุล การเกินดุลการค้ากับทางสหรัฐได้ในเร็ววันเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า exhaust option แล้วไม่เหลือ option อะไรนะคะจะต้องมีการพูดคุยอย่างอื่นบนโต๊ะเจรจามากขึ้นเช่นเรื่องความมั่นคงเป็นต้น
ค่ะแต่ถ้าจะให้ได้รายละเอียดนะคะที่ ผู้ชมชาวไทยเนี่ยพอจะเห็นภาพนะคะประเด็นความมั่นคงมันกว้างขวางมากนะคะอะไรที่เป็นไพ่ของเราซึ่งเราเสนอเขาได้แล้วมันน่าจะโดนใจเขานะคะแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะเราก็ไม่ได้สูญเสียผลประโยชน์ของชาติมากนักนะคะเพราะขึ้นชื่อว่าความมั่นคงแล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นจุดพื้นฐานสำคัญของชาติเลยค่ะคุณไหมคะอะไรที่เราแลกได้อะไรที่เป็นไพ่ของเรา
แน่นอนค่ะว่าที่ได้ฟังมาเนี่ยมันเป็นข้อเสนอที่ค่อนข้าง ไม่น่าที่จะยอมรับนะคะก็คือเรื่องของการเข้ามาตั้งฐานทัพหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าดิฉันคิดว่า ยังมีเรื่องอื่นๆที่เราจะสามารถที่จะแสดงจุดยืนนะคะ ได้นะคะโดยการที่ แสดง ความชัดเจนในเรื่องของการที่เราไม่ได้เอ็นเอียงเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของประเทศมหาอำนาจหรือว่าจริงจังมากขึ้นในเรื่องของการที่จะ แสดงจุดยืนกับประเทศจีนนะคะอย่างเช่นเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เจอปัญหาเฉพาะสินค้าเสริมสิทธิ์นะคะแต่ว่าเจอปัญหาในเรื่องของการเข้ามาตีตลาดของสินค้าราคาถูกจากประเทศจีนแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางประเทศไทยเองเนี่ยค่อนข้างที่จะละเลยที่จะแก้ปัญหาในจุดนี้นะคะไป มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะการที่จะลุกขึ้นมาพูดคุยกับประเทศจีนเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือแม้กระทั่งการทำผิดกฎหมายของนักธุรกิจที่หรือว่านักลงทุนของจากประเทศจีนเนี่ยที่เข้ามาในประเทศไทยเองเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงจุดยืนได้อย่างเข้มแข็งมากเช่นเดียวกันในจุดนี้โดยที่ ไม่ใช่เป็นแค่ผลทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าจะเป็นการ แสดงจุดยืนทางการเมืองระหว่างประเทศกับทางประเทศจีนไปด้วยในเวลาเดียวกันการที่เรานิ่งเงียบเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเรายอมซีโรราบต่ออำนาจทางเศรษฐกิจของประเทศจีนที่จะเข้ามาทำอะไรกับประเทศไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ไม่ได้บอกว่า ในข้อเสนอนั้นเราควรจะต้องยอมรับอย่างเช่นการเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทยไม่ควรที่จะรับแต่ว่ามันมีวิธีการอื่นๆที่จะแสดง จุดยืนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศจีนในเวลาเดียวกันค่ะยกตัวอย่างเช่นการที่จะมุ่ง tackle หรือว่า address ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจผิดกฎหมายของประเทศจีน ของนักธุรกิจจีนในประเทศไทยเป็นต้น
หรือว่าส่วนที่เป็นเรื่องของ งบด้านความมั่นคงนะคะ เพราะเราก็จะเห็นเรื่องของงบความมั่นคงเนี่ยญี่ปุ่นก็เจอนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้แม้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับ tariff นะคะ แต่ว่าคุณทรัมป์ก็มีไปกดดันเนโตให้เพิ่มงบความมั่นคงเช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นเรื่องของบ้านเราเนี่ยงบคงเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ แต่ว่าคือการจัดซื้ออาวุธหรือว่ายุทโธปกรณ์นะคะ ซึ่งก็แน่นอนก็เป็น product หลักของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ มันจะอยู่ในดีล ได้ไหมคะ หรือว่ามันเป็นดีลที่เขาจะพอใจ
ก็มีการนำเสนอนะคะว่าการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยก็ควรที่จะ เปลี่ยนนะคะจากเดิมที่เราเคยที่จะซอสจากแหล่งอื่นเนี่ย มาซื้อจากที่ทางสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะคะมีการพูดถึงเครื่องบินรบอย่างกริปเป้นนะคะว่าจะเปลี่ยนไปเป็น F-16 หรือว่า F-35 นะ F-35 อาจจะยากหน่อยนะคะ ได้หรือไม่ต้องบอกว่าก็อาจจะ เกินจุดที่จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้มาพอสมควรแล้วนะคะไม่แน่ใจว่า ดีลกับทางกริปเป้นเนี่ยน่าจะเดินหน้าไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันยังมี option อื่นๆอย่างเช่นพวกเครื่องบินลำเลียงนะคะ C-130 หรือว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ อาจจะไม่ใช่เป็นของใหญ่อย่างเดียว ชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นเครื่องบินรบอย่างเดียวนะคะก็ยังสามารถที่ จะซอสนะคะอาวุธจากสหรัฐอเมริกาได้แต่ของพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น one time แล้วก็ เว้นระยะไปค่อนข้างนานกว่าที่จะมีการซื้อใหม่มันก็คงจะช่วยลดการเกินดุลได้ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่ของที่เราสามารถที่จะซื้อใหม่เพิ่มได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันแต่ว่าสามารถไปอยู่ในแพ็กเกจได้แน่ๆอยู่แล้ว
ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องของภาษีนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะส่วนที่เป็นภาษีตอบโต้ แล้วก็ส่วนที่เป็นภาษีที่เป็น transshipment นะคะ ก่อนหน้านี้คุณทรัมป์เพิ่งจะมีประกาศเหมือนกันค่ะ คุณไหมคะ บอกว่าชาติที่มีความร่วมมือทางนโยบายกับกลุ่ม BRICS ที่เป็นลักษณะของ anti อเมริกาเนี่ยจะถูกชาร์จภาษีบวก on top เข้าไปอีก 10% นะคะ ประเทศเราเพิ่งเป็นหุ้นส่วนอย่างเป็นทางการของ BRICS นะคะ มี ตัวแทนจากทางฝั่งของรัฐบาลไปร่วมประชุม BRICS ด้วยนะคะ เรามีความเสี่ยงตรงนี้อีกหรือเปล่าคะในมุมมองของคุณไหม
ค่ะแน่นอนค่ะว่าเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะคะอย่างชัดเจนว่า ทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็มีการประกาศว่า จะเพิ่มภาษีอีก 10% นะคะณตอนนี้เนี่ยก็โดนไปแล้ว 36 ถ้าโดนเรื่อง BRICS อีกก็จะ top up เป็น 46% เนี่ยถ้าเป็นจริงก็คงจะเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆนะคะแต่จนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มี หนังสืออย่างเป็นทางการจากทำเนียบขาวที่จะยืนยันข้อเท็จจริงนี้อยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ย นี่แหละค่ะก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราจะต้องวาง position ของทางการเมืองระหว่างประเทศไว้ให้ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าข้อดีก็คือว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่กลายเป็นหุ้นส่วนอย่างเป็นทางการกับกลุ่ม BRICS นะคะถึงแม้จะไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าประเทศรอบๆเราอย่างเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นร่วมเป็นหุ้นส่วนด้วยเหมือนกันค่ะดังนั้นเนี่ยเพราะถ้าโดนก็โดนเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็น หนึ่งสิ่งที่อาจสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกเก็บจริงเป็นการแค่คำขู่ของทางประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไป
ค่ะทีนี้ด้านหนึ่งแน่นอนว่าต้องเดินหน้าเจรจาเพื่อให้ได้ดีลที่ดีที่สุดนะคะดีลได้ดีเท่าไหร่นะเมื่อสักครู่คุณไหมก็วิเคราะห์มาแล้วนะคะว่าเรทมันอาจจะออกมาประมาณ 20% นะคะทีนี้การเตรียมรับแรงกระแทกของเราในฝั่งของ การเงินการคลังนะคะคุณไหมมองว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะงบประมาณควรต้องมีการปรับต้องเปลี่ยนอย่างไรหรือเปล่านะคะเราจะเจอทั้งภาษีที่ถูกชาร์จเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าถูกบีบให้เปิดตลาดสินค้าจะ 90% ก็ตามนะคะมันก็จะมีต้นทุนทางเศรษฐกิจต้นทุนของความเดือดร้อนของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมตามมาด้วยเหมือนกันนะคะตามมาอย่างนี้เนี่ยจัดทำงบประมาณอย่างไรคะที่จะรองรับ
ค่ะก็ เรื่องของการเตรียมมาตรการที่จะรองรับผลกระทบนะคะถึงแม้ว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยจะพยายามที่จะใส่มาตรการเหล่านี้เอาไว้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าก็ยังนับว่าน้อยมากนะคะแล้วก็ไม่ได้สัดส่วนกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าหากเราถูกเก็บภาษีที่ 20% หรือไปจนถึง 36% ก็ตามก็ไม่ได้สัดส่วนนะคะถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ โครงการเดียวนะคะที่ให้สินเชื่อกับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกที่จะได้รับผลกระทบเพื่อการพยุงการจ้างงานนะคะเป็นการให้งบประมาณผ่านสำนักงานประกันสังคมนะคะ 10,000 ล้านบาทนะคะซึ่งการให้สินเชื่อในวงเงิน 10,000 ล้านบาทเนี่ยนะคะถ้าเราจะนับเป็นจำนวนตำแหน่งงานที่เราจะสามารถเซฟได้เนี่ยฉันคิดว่าก็คงจะไม่ได้เยอะนะคะคงจะไม่ถึงหลักล้านตำแหน่ง ก็เลยยิ่งสะท้อนว่าอาจจะยังต้องมีมาตรการอื่นๆที่จะต้องใช้ในการเยียวยาผลกระทบมากกว่านี้นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นในลักษณะของสินเชื่อจะต้องมีการเตรียมเป็นเงินอุดหนุนสำหรับการพยุงการจ้างงานนะคะคล้ายๆกับตอนที่เราทำในช่วงโควิดนะคะมีเงินสำหรับการที่จะไปช่วยผู้ประกอบการหาตลาดส่งออกใหม่ๆนะคะทดแทนตลาดของสหรัฐอเมริกาถ้าในท้ายที่สุดเราไม่สามารถที่จะสู้แข่งขันเรื่องราคาได้นะคะในเรื่องของเกษตรกรที่อาจจะต้องมีการให้ งบประมาณให้เงินอุดหนุนในการที่จะเปลี่ยนพืชถ้าหาก เมื่อ ต้องมีการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น เกษตรกรก็อาจจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนพืชเพาะปลูกนะคะแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีการเตรียมงบประมาณไว้สักเท่าไหร่แล้วถ้าไปดู งบประมาณที่ยังเหลืออยู่ของปี 68 ก็ต้องบอกว่าเหลือน้อยมากแล้วนะคะตอนนี้ space ที่จะสามารถใช้ได้เนี่ยมันไม่ถึงแสนล้านแล้วด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าจะมีเหลืออยู่จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 40,000 ล้านนะคะมีงบกลางเหลืออยู่ประมาณ 5-6 หมื่นล้านเนี่ยแต่รวมๆกันแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเพียงพอแล้วก็ไม่น่าจะสามารถใช้จ่ายได้ทันดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าจะต้องเตรียมความพร้อมไว้ในงบประมาณปี 2569 ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผลกระทบเนี่ยจะเกิดขึ้น พีคที่สุดก็จะเป็นในปีหน้าอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้กรรมาธิการดิฉันก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณแล้วก็กำลังพิจารณางบประมาณของปี 69 อยู่แล้วก็พยายามที่จะไปปรับลดงบประมาณนะคะหรือว่า ปรับเปลี่ยนการจัดลำดับความสำคัญโครงการอะไรต่างๆเนี่ยเตรียมไว้นะคะแต่ว่ากรรมาธิการในฝั่งของรัฐบาลเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะทางเราเองก็เลยได้เรสประเด็นนี้ในที่ประชุมกรรมาธิการนะคะว่าอยากให้คุณพิชัยเนี่ยเข้ามาชี้แจง ในห้องกรรมาธิการงบประมาณว่าจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้จะมีแนวทางแนวนโยบายอย่างไรที่จะจัดการกับตัวงบประมาณ 69 ที่เรากำลัง พิจารณากันอยู่นะคะถ้า คิดว่าจำเป็นที่จะต้องเตรียมเม็ดเงินเอาไว้สำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2569 วงเงินมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะ มอบนโยบายแล้วก็ให้แต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปร่วมกันปรับลดงบประมาณนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินไว้เป็นกระสุนในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 69 ค่ะแต่ว่าก็นำเสนอไปแล้วว่ายังไม่ได้รับการตอบรับเข้าใจว่าเดี๋ยวจะเป็นคุณจุลพันธ์มาชี้แจงเรื่องนี้ให้กับเรานะคะแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันนะคะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ1เดือนก็จะ การพิจารณางบประมาณก็จะเสร็จสิ้นในชั้นกรรมาธิการแล้วก็จะเข้าสู่การโหวตของสภาแล้วค่ะก็กังวลเหลือเกินว่าจะเตรียมการอะไรไม่ทันค่ะ